พี่โบ๊ทพี่ถามจริงๆ พี่แพทริกหล่อไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่ ไม่ ขออนุญาตไม่ออกเสียงดีกว่า ว่าให้ทุกคนคิดกันเองครับ แต่ผมว่าเขาก็หน้าตาดีนิสัยดีนะเข้ากับผมได้อะคือเขาเป็นคนแบบเล่นเกมเล่นอะไรเหมือนกันอะ
น้องโบ๊ทคำสิงห์ตอบชัดแล้ว ความหล่อและความเหมาะสมให้กับหนุ่มแพทริกกี่คะแนน ล่าสุดน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ได้ไลฟ์คุยกับแฟนคลับ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามีคำถามที่ถูกใจทุกคนอย่างมากเลยทีเดียว เพราะได้ถามว่าพี่โบ๊ทถามจริง พี่แพทริกหล่อไหมเต็ม10ให้เท่าไหร่ ซึ่งงานนี้น้องโบ๊ทเองก็ได้บอกว่าไม่ขอออกเสียงแล้วกัน ว่าให้ทุกคนคิดกันเอง แต่ว่าเขาหน้าตาดีนิสัยดีเข้ากับผมได้ คือเขาเป็นคนแบบเล่นเกมอะไรเหมือนกัน ซึ่งเรียกได้เลยค่ะว่าแบบนี้ความหล่อและความเหมาะสมให้เต็มร้อยไปเลยถูกต้องไหมคะ เพราะถ้าน้องโบ๊ทให้ผ่านแบบนี้มั่นใจค่ะว่าหนุ่มแพทริกเป็นคนน่ารักจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้เองน้องโบ๊ทก็ดูเป็นห่วงพี่สาวเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ถ้ามั่นใจว่าให้หนุ่มแพทริกคนที่เข้ากันได้ดีกับน้องโบ๊ทจะต้องเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนเชียร์อย่างแน่นอนค่ะ เพราะคุณแม่อ้อยเองก็ดูชื่นชอบหนุ่มแพทริกอย่างมาก ตอนนี้น้องโบ๊ทยังให้ผ่านอีก ฉะนั้นก็คงจะผ่านทุกคนแล้วค่ะหนุ่มแพทริกขาเหลือแค่ทั้งคู่ออกมาประกาศว่าคบหาดูใจกันและคลั่งรักกัน เปกันไปเปกันมาไม่หยุดเท่านั้นเองค่ะ น่ารักซะจริงๆ คอย support และคอยดูแลหัวใจพี่สาวอยู่ข้างๆ รวมไปถึงสกรีนทุกคนที่ผ่านเข้ามา ฉะนั้นถ้าผ่านด่านขนาดนี้ คงไม่มีอะไรจะต้องกังวลอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ให้หนุ่มแพทริกได้มาดูแลหัวใจสาวเบสได้เลย และอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ มั่นใจว่าช่อง YouTube จะต้องมีอีกหนึ่งคู่รักที่พากันหวานและทำสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับได้จิ้นฟินเวอร์อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์โบ๊ทคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ